เอ้มืนอี้าิมากินตำมะฮุงยูป้าส่วนกาแฟนะนี่อร่อยอร่อยหรออร่อยอร่อยภาษาไทยว่ะว่งอ่อยอร่อยเด้อตำรูอ่าตำมะละกอเด้ออร่อยกินต้มอ่าตำสมสมตำสมตำสมตำเออตำมะฮุงบอแมนสมตำ ตำบหมักหุ้งตำบหมักหุ้งกินดิบแซ่บๆเด้อกินอยู่ปลาอยู่ดงเด้อมาเด้อมากินหัวหมเด้อนี่กำลังซอยหมักหุ้งเนี่ยสอยแบบนี้เพิ่นฟักเพิ่นฟักแล้วเพิ่นกะอันนี้อยังวะก็เอิญฝักกะซอยเออฝากกะซอยเนี่ยฝากฝากกินอยู่ประมาณห้าหกคนมือนี่มาเก็บกาแฟเนี่ยเก็บกาแฟเพราะท่านหอดสิบเอ็ดโมงแล้วหิวเขาแล้วอยากเขาแล้วออกมา มะตั้งหมักฮู้งมันดีก็นเสีมีอีหยังนี่หมักเอิ๊กหมักเอิ๊กแล้วก็หมักพริกหมักพริกกับหมักพริกขี้นุเขียวสับพริกขี้นุขาวจักได้ผู้ไปเก็บผั่นกะบ๊อเก็บตัวหมักหน้าวหมักเน้าหน่ใยหน่อยนี่กับหมักสมหัวกระเทียมผงนัวใส่ลายแสียบลายอันนี้ใส่ลายแสียบลายเกลือปลาแดกดกูใส่ปะปลาแดด น,นี่ปลาแดกเบิ่งหัน <ทำ S 3> เป็นตะนัวแต่เป็นตะตะเลยขวามเป็นตะคั้งแต่ปลาแดกนี่มันขวามเออขวามอยู่รถคนเดี๋ยวช<ท>าเบิ่งนี่คนต่ำเขาบอกว่าต่ำแซบขนาดได้เนี่ยพุดยอดนี่มือต่ำแห่งบ้านเจ็ดขดอุ้ยยิบกินที่มืดเหล่ามะคุงนี่ <laughs> นเบิ่งเส้นมะคุงนี่เป็นต่แซบมะคุงเฮิร์มสัม อย่ายิบอย่ายิบเดี๋ยวจะน่เอาถ้าเบิ่งตอนต่ำก่อนต่ำกับต่ำเซกอกว่ะเนี่ยโคกเขานี่โคกแบบโคกลิมิเต็ดอิดิชั่นบ่มีไซส์ได้นี่นี่โคกต่ำแบบนี้แหละแซ่บต่ำหุ่งนี่ยพระเขาก็แบบนี้แหละนี่ยพระเขานี่กินอยู่ปลายอยู่ดงเดี๋ยว้าเบิ่งตอนต่ำก่อนนี่ ทำแล้วเนี่ยเบิ่งโคกเพิ่นกตงามนี่ำแบบนี้แหละแซ่บๆนี่บักพิกกะตำแบบว่าอันนั้นเสอันนั้นสร้างเอียบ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 โอ้ยบกกาแฟเนี่ยบาโคกไวอันนั้นมอหนเด้ไปหาขครัไปหาของบุห็นบมเนมนเานหันอเน่ นั่งดีดีนั่งดีดีอ้าววิชาวิชาวิชาอันละเมื่อเกินห้ากิโลโอ้ขั้วต่ำขั้วต่ำนั่งเตพุ่งเอียงเนี่ยนี่นี่นี่กะปิกะปิคือปลาแดกแนวเฮ้ยกะปิเขาชกไว้อันนั้นในกระป๋องนี่ก็อาชีพเป็นก้อนอันนี้ปลาแดกเนียวมันใจปลาแดกเนียวว่าถ้าจะย้ายให้เขาใช้อันนั้นใช่เอียง ปลาแดกปลาแดกเพม่นปลาแดก้งขนาดสีดสด้เด้บนนัวแล้วปลาแดกมืสอดี้บนุวนน้สุดสลดสีดสดสุดสุดล้วมุดสุดสดสุดสดสุดสอดีุดสุ่สุดสุดสุดสุิสุนสุดสีดสุดนุดสุดสุดสสุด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 สีดสุดสุดสุดสสุดสดด ถัวบัวสมดก็ได้นะบัวสบบัวสบกัดอใช่นหน่อยนึงคอยละมักใส่จนขาดใส่ยุ่จัดโลดผู้สิเห็ดหันจัดโหลดมากจนได้กินจังสันแล้วเอาสินแมเบิ่งกันบแสบเากันกันบแสบเากับบกินแล้นเนาะตามจูส่วนกาแฟกาแฟ ใ้าได้กินนะคือว่าโอเคโอ๊ะโอ้โอเยเจ็บนี่เิซันน,นาตาผนเลื้ยงให้น้ำ <c oughs> ตาลไปรลงน้ำตาลเอกยาออย่เดย่ดคัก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 แสบอยู่อ้าว <c oughs> เราหุบได้วะเนาอยู่ตี่การหุบน่เลยน้ากร็ดีก็ดีสายเส้นมะคุงใครแสดงไอ้อ๋อแสดงหนังนี่มึงแสดงตอนตอนแต่เตียงวังตันนวลอีตั้งเปิดวิดีโอหนวดเตียงวังอุ๊ะอะ ตำหงอยู่ปลาอย,ยู่ดงนี่จังซี่แหละเสร็จแล้วมีพกมีหมอกตำใช่หมอนี่แล้วจังซี่แล้วแสบๆตำอยูปยย่ลบบปาลาอยู่ดงครับแสบบ่มือเน็ตแปลกแสบแล้วหอมมาอะไรกินหอมแห้งแหละ หิวเขาแนมกินเขาแล้วอะไรที่ท่านแล้ววันนี้นอนมาแล้วบ่ได้นอนได้แหงแลนเลยได้เพิ่นอ่อนส่วนเงินกิโลเขาเพิ่อนจะไปหาเงินกิโลวันเลยจงมาส่วนตัวเองได้พอดีละเขาสเก็ตของเองของสะแพงเมื่อวานมื่งสื่อในคาเขฟ่โหดของเพิ่นอืมเห็นบ่ ได้บ่ได้แล้วพองเฮาเองอย่าไปใส่กระไปนะอือปล่อยนั่นนั่นปลขึดเไอเจ๋อใหญ่กว่าเขาแน่แล้วเนี่ยแล้วบ่ทำได้แล้วอยากแล้วเอ็ดหมู่คุรีเลยเอ็ดหมู่ข่าใหญ่นุ่นไปทางนั้นติเว้ยนุ่นในมันออกไปข้างนอกติชิมบ่ชใช่ไหมเป็นแต่แซบแซ่บ

ว uh ่าเล็กกมื huh. uh ่อนหร่เ้เนแเนะน่ยอ๋อเี้ำังฮะอ้ัอ๋อเขาว่าแม่งไก่อออ้านี่เยลัดรยลัดบันไดลัดไปเเออือหืน้สิ่หัวยอยตัวอีต่งหาราสวนสาวเส อาก็เลยด้แองแต่แองแองอันบูระก็ามงนักแมวอะไรกันเนอ๋อเตรียมของเทแล้วเตรียมของกินเข่าเด้อพวกเจ้าไปล้างมือไปไปล้างมือกินเข่าไปเตรียมล้างมือไปยังล้างล้มบ่อปุ๊บ่นี่เลยเทอยู่นี่เลยแหละยันบ่อบ่อลมกันลมแล้วนางแย่กันกินนี่แล้วในวันนี้หนาวหนาวหนาวอ้หาวไทยดูเป็นปอนปูอีตุ อ่าเทเลยบ้านนี้บกขาดบอขาดขาดแล้วจาดเย็นตวผักตัดาักมึนี่มองนี่มองนี่เส้นมีดเมีมีอาเย็นด้วยลัขาดเนาะเทใส่ใบตองไหแล้วมันมันมีหนามดอกนี้กินได้ดอกมันมีหนามันย้อยะเป็นยังดอกกิ้มมาดอกหนามะวมเมืองไทยไหมคะ อีกต่อจบากบลาท้าวมิจริงลิงอีนักดนตอบจากอีนั่นสนใจเลยเสอันเน็ตปิ่งเด็ดบอดีบานเฮาแต่ถ่ายงุ้งๆเนี่ยนะมันจะมันเปรี้ยวบิดกระบอกฮะล่ะนี่ตามะฮูเขาแล้วแล้วเป็นต่แสบขนาดมากินข้าวทุกคนมากินน้ำกันเด้อ